ไม่แรง
เพิ่งจะเริ่มต้นเอาจริงได้ มาสองสามวัน จะบอกว่าเก่งเลยทีเดียวยังไม่ชำนาญนะครับ ต้อง
ก็คือ
ทำไปเรื่อยๆหลายๆวัน ทำไปเรื่อย
ไป ไปพายุลูกสุดท้ายจะแรงแค่ไหนยังไม่รู้แต่มีมาแน่
ๆครับ ครับ
ตอนนั้นนะสำคัญที่สุดที่เราจะต้อนรับพายุลูกนั้นได้โดยวิธีใดเราจะเตรียมตัวยังไง
ครับ
ต้องเตรียมตัวรับพายุลูกนั้นมีพายุน้อยๆแล้วอาจารย์ก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามั่นใจว่าพายุนี้จะฝ่าฟันพายุลูกใหญ่ในขั้นสุดท้ายได้ อย่างครับ
ครับ
อย่างมีพายุน้อยๆแล้วพายุตอนนี้ก็ทำให้อาจารย์มีความรู้สึกว่ามั่นใจว่า จะสู้ได้ผมบอกอย่าง
แต่ตอนนี้ผมมั่นใจ
อย่างถ้าพูดถึง
ว่าจะ น่าจะต้องสู้ได้ แต่จะสู้ได้ขนาดไหนก็ต้องดูกันตอนต่อไป ต้องติดตามตอนต่อไป เพราะว่าตอนนี้เรากำลังมา ถึงตอนที่ระทึกใจเข้าทุกทีทุกทีแล้วพี่
ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงอาจารย์คิดเอง
ครับ
คิดว่า
ก็คิดเองคิดเองก็ยังดี
มีความรู้สึกใจยัง
ก็ยังดียัง
ยังไม่ถึง
ยัง ยังดีที่ ที่ยังคิดเอง
ยังไม่ถึง
ที่ยังมีโอกาสคิดเองแล้วก็พูดให้พี่ฟัง ถึงจะ ถึงจะเข้มข้นหรือไม่เข้มข้นยังพูดได้ก็ถือว่ายังดีอะพี่
คือสิ่งที่อาจารย์พูดอาจารย์ ยังไม่เห็นจิตที่จิตที่ผมเห็น
ครับ
อาจารย์เห็นจิตเห็นจิตของตัวเองเพียงครึ่งเดียว ผมใช้ว่าครึ่งเดียวนะ
ครับ
แล้วก็มาถูกถึงแล้วด้วย อาจารย์จะไปครึ่งทางที่จะถึงสุดทาง
ครับพี่ ก็ ครับ
อาจารย์ต้องเตรียมตัวรับพายุหนักที่จะรออยู่ข้างหน้า
ครับ ต้องเตรียมตัว ต้องเตรียม
มีพายุ
ตัว
พายุที่อาจารย์เผชิญอยู่ทุกวันนี้อาจารย์คิดว่า
ยังไม่หมด
ว่า
ยังไม่หมดเพียง
สู้ได้
เพียงแต่ เพียงแต่เรียกว่าเบาๆ ต่อไปจะต้องหนักขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ หนักขึ้นไปเรื่อยแล้วหนักขึ้นไปเรื่อยอาจารย์เตรียมตัวยังไง นั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะแนะนำว่า ผมเตรียมตัวยังไง กับพายุใหญ่ที่จะตามมา
ครับ อายุใหญ่ที่จะตามมา
ซึ่งอีกกี่ปีไม่รู้พายุใหญ่ พายุใหญ่ที่จะตามมาอีกปีกี่กี่ปีไม่รู้
ครับ ครับ จะกี่ปีก็ไม่รู้ จะหนักหนาสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนก็เตรียมรับมือครับ เพราะเราหลีกหนีไม่ได้ นอกจากว่า จะสิ้นลมหายใจกึบกับ ผึงไปเลยทีเดียวนั่นแหละถึงจะพ้น แต่ถ้ายัง ต้องหายใจอยู่ก็ต้องสู้ต้องรับมือเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆครับพี่
ที่ผมพูดมาทั้งหมดเลยที่บอกอาจารย์มาได้ครึ่งทางเนี่ย ไม่ได้ผิดทางมาแล้วที่คิดเนี่ย
ครับพี่
ผมก็คิดแบบอาจารย์นี่แหละแต่ผมคิดสุดทาง ผมไม่คิดอยู่แค่ แค่ครึ่งทางผมคิดสุดทางไปแล้ว คำว่าคิดสุดทางคืออะไร คิดสุดทางก็คือสีตาไง ถ้าเห็นสีตาแล้วไปสุดทางแล้วอย่าง ถ้าจิตยังไม่เห็นสีตาเห็นอยู่ระหว่างครึ่งครึ่งกลางกลางหรือเห็นไม่ชัดเห็นไม่เคลียร์ ก็ไม่มีวันไปสุดทางได้
สีตาเกิดจากสุ
จิตไม่สามารถจะเดินไปสุดทางได้
สุญญตา คือความว่าง สรรพสิ่งก็เกิดจากความว่าง สรรพชีวิตก็เกิดจากความว่าง พอเกิดแล้วก็ต้องแก่ แก่ คือตถาตา แก่ เป็นตถาตา ต่อไปก็ต้องไปเจ็บ ทำไมต้องเจ็บ เพราะเป็นไปอย่างนั้นเอง เจ็บแล้วก็ไปแก่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิดอีกแล้ว
สุญญตา
ทำไมต้องเจ็บ ไม่ใช่ทำไมต้องเจ็บไม่ ก็เป็นเช่นนั้นเองเป็นไม่ใช่คำอธิบายอาจารย์ไม่เข้าใจอีกแล้ว
อ่า เจ็บ
ตอนตอนแรกมามาถูกแล้วพอมาถึง ทำไมต้องเจ็บ เจ็บก็เป็นเช่นนั้นเองไม่ใช่
ทำไมต้องเจ็บ เพราะ เพราะเป็นอตมยตา ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ทำไมจึงเจ็บ เพราะเป็นอตมยตา อตมยตาคือเป็นเช่นนั้นเอง
อืม ไม่ใช่ไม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 ่ใช่อาจารย์จำได้ไหมอาจารย์พูดผิดจำได้ไหม อาจารย์บอกว่าไงเมื่อกี้ก่อนที่จะพูดอตมยตาอาจารย์ทำไมต้องเจ็บเพราะเป็นตถาตาอาจารย์พูดคำนี้มาก็ผิดแล้วตอนแรกผมถึงโต้แย้งไง ผมไม่ปล่อยผ่าน
อ๋อครับครับ ครับ ครับ ครับ
อาจารย์จำได้ไหมที่อาจารย์พูดไป
จากสุญญตา ครับ มันจำไม่ได้
ไม่ใช่ผมถามว่าอาจารย์จำได้ไหมจำได้ที่อาจารย์พูดไปครั้งแรกผิดอาจารย์จำได้ว่าผิดไหม
ก็คงจะ ประ ประสาท ประสาทคง คง ปาก ปากคงจะพูดไปอีกแนวหนึ่ง แต่ประสาทคงจะคิดไปอีกแนวหนึ่งพี่ คือเท่าที่จำได้คือสุญญตาเริ่มต้นจากความว่าง
ครับ
พอเริ่มต้นจากความว่างก็ให้เกิด
อืม
ให้ความเกิด เกิดจากความว่าง พอเกิดจากความว่าง แล้วก็ไปแก่ แก่คือเป็นตถาตา ตถาตาก็คือความแก่ เสร็จแล้วก็ขยับไป พอเกิดแล้วก็ต้องไปเจ็บ เจ็บ ทำไมถึงเจ็บ เพราะเป็นอตัมมยตา ตัมมยตา พอเจ็บแล้วก็ต้องเกิดแล้วก็แก่ แล้วก็เจ็บ เจ็บเป็นอตัมมยตา แล้วก็ แล้วก็ไปถึงตายคืออนัตตา
เรารับพักไปเดียวก่อน ทบทวน ทำไมถึงต้องเจ็บเจ็บเป็นอตมยตาอันนี้ผิด
ครับ
เจ็บไม่ใช่เป็นอตมยตา พอเจ็บแล้วเอาอะไรไปได้ไหม
อ๋อ เจ็บแล้วเอาอะไรไปได้
เราพงาพงาเอาอะไรไปได้ไหมเอาอะไรไปไม่ได้นั่นคืออตมยตา
อ๋อ เจ็บแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ เจ็บแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ คือเป็นอตัมมยตา
ใช่ ใช่ไหมล่ะคำถามว่าใช่ไหมใช่ไหม
ผมก็ต้องใช้ตามพี่ที่
ไม่ใช่ผมต้องใช่อาจารย์ต้องตอบตัวเองอย่ามาพูดตามผม อาจารย์ต้องเป็นตัวของตัวเองอย่ามาพูดตามผม
ก็ผมยังรู้ไม่จริงผมยังรู้ไม่จริง ผมยังตามพี่อยู่ ผมเชื่อพี่
แค่พูด
นี่
พูดพูดแค่พูดพูดแค่นี้อาจารย์ยังมองไม่เห็นนะเวลาเจ็บพะงาบพะงาบเอาอะไรไปได้ไหมล่ะ
ใช่เจ็บ
ภาษาง่ายๆพูดแบบ
ก็แน่นอน เจ็บประงับงับก็เอาไปไม่ได้ ทั้งทั้งเห็นจริงด้วย
แล้ว
เห็นจริงด้วย แล้วก็เชื่อพี่ด้วย
ไม่ต้องเชื่ออย่าไปเชื่อถ้าอาจารย์ยังไม่เห็นจริงผมไม่ให้เชื่อ
ถึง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 ไม่เชื่อก็ต้องเห็น ก่อนตอน ก็ตอนนี้เจ็บอะไรที่คิดจะไขว่คว้าก็ยังเอาไม่ได้ก็เหมือนกัน
นั่นแหละอาจารย์ต้องเข้าใจตัวเองอาจารย์ต้องเปิดจิตรับเอาเองอย่ามาเชื่อผมผมไม่ให้มาเชื่อผม
ครับอาจารย์
อย่ามาเชื่อผมผมไม่ให้มาเชื่อแต่ผมพูดความจริงให้อาจารย์ฟัง
ครับครับ
ให้อาจารย์เห็นให้อาจารย์รู้อาจารย์ต้องเห็นเองรู้เองถึงจะเข้าใจจะมาพูดตามผมแล้วเวลาอาจารย์ไม่เข้าใจแล้วอาจารย์จะพูดตามใครอ่ะ
ครับพี่
เพราะอาจารย์ไม่เข้าใจ อาจารย์ต้องเข้าใจ เข้าใจสี่ตาชัดเจนก่อน พอเห็นสี่ตาชัดเจนแล้วก็เตรียมตัวที่จะพบกับพายุลูกใหญ่ไง
ครับ
พายุลูกใหญ่รออยู่เวลานี้ ทุกคนก็ต้องแก่ตอนนี้ แก่ก็ผ่านไปแล้ว เริ่มแก่แล้วเริ่มแก่แล้วแก่ก็เขาก็มาถึงแล้วแก่ก็มาถึงแล้ว นี่เจ็บก็มาถึงแต่เจ็บยังไม่หนักพอที่จะพังงาบพังงาบ
ครับ
ถ้าเจ็บตอนพังงาบพังงาบพายุลูกใหญ่เนี่ยใกล้เข้ามาแล้ว
เจ็บ คือ คือตัตถตาคือความแก่ แล้วก็มาถึงความเจ็บคืออตัมมยตา
มันจึงแต่ธรรมชาติเจ็บแล้วเอาอะไรไปได้ไหมเจ็บพงาบพงาบเอาอะไรไปได้ไหม
ก็ ออกมาถึงความเจ็บปะงาบปะงาบแล้วเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ คือเป็นอตัมมยตา
นั่นคือ นั่นแหละคือคือคือความหมายที่เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่ตัวเราก็เอาไปไม่ได้ด้วยนะนั่นคือหมายถึงอตัมยตาละ
ครับ
พอพออตัมยตาแล้วที่พังงาบพังงาบแล้วก็ บทสุดท้ายพายุลูกสุดท้ายคืออนัตตา
ครับ
แค่นั้นเอง เห็นแค่นี้แล้วผมเห็นอยู่แค่นี้ ผมก็ถ่ายทอดให้อาจารย์ฟังว่าผมเห็นอยู่แค่นี้นะ ส่วนอาจารย์จะเห็นตามหรือไม่เห็นตามไม่ใช่ประเด็นอาจารย์ต้องเห็นเอง
ครับ
อาจารย์อาจารย์ไม่เห็นเองอย่ามาเห็นตามผม
ครับ ครับ สุญญตา
ที่ผมพูดให้อาจารย์ฟัง ผมพูดให้อาจารย์ฟังว่าผมเห็นอย่างนี้นะครับ
มาจากความว่าง จากความว่าง และ และเราก็เกิดจากความว่างโดย จิตมาสู่ความว่าง จิตก็มาทำให้เกิด เกิดแล้วก็มาแก่ แก่ เกิดแล้วก็มาแก่ตา เป็น เป็นตัทธตา ตัทธตา พอตัทธตาเกิดแล้วก็มาเจ็บ เจ็บแล้วเราก็ทุกข์ทรมานทุกอย่าง อ้าปากพะงาบพะงาบแล้วก็เอาไปไม่ได้ นั่นแหละครับ เป็นอตมยตา พอถึงอตมยตาเจ็บพะงาบพะงาบ เป็นอตมยตาทุกอย่างเป็นไปเช่นนั้นควบคุมไม่ได้ แล้วก็พอถึงอตมยตาแล้วก็มาสู่อนัตตา คือสู่ความว่างเปล่าเหมือนเดิม อย่างนั้นใช่ไหมครับพี่
ถูก ถูกอาจารย์จะพูดสับไปสับมาอาจารย์พูดแบบเนี้ยพูดทีละขั้นตอนโดยจิตของอาจารย์ต้องเปิดรับเอง อย่ามาเชื่อผม
เปิดรับพยายามเปิดพยายามเปิดอยู่ พยายามเปิดอยู่ พยายามเปิดอยู่
เปิดยังไงเปิดพูดกี่รอบกี่รอบก็ผิดทุกที
สุญญตา เออ ตรงเนี้ยทำไมติดอยู่เรื่อยเลย ประหลาด ยังไม่เก่งจริงใช่ไหมนะ
วันนี้อาจารย์ไม่เอาจริงอะ
ก็พยายามจะเอาจริงอยู่ เป็นสุญญตา สุญญตาก็คือความเกิด เกิดแล้วก็มาแก่เป็นไปตามตถาตา พอแก่แล้วก็เจ็บ เจ็บไปตามอตมยตา เจ็บ แล้ว แล้วใกล้จะตายแล้วก็ยังเอาไปไม่ได้ จนถึงตายก็คืออนัตตา สุญญตาตถาตา อตมยตา อนัตตา สุญญตาก็คือความว่าง ความว่างก็ทำให้เกิด เกิดแล้วก็มาแก่
เกิดมาจาก
ครับ
เกิดมาจากความว่างไม่ใช่ความว่างทำให้เกิด
เกิดมาจากความว่างครับ เกิดมาจากความว่าง เกิดแล้วก็มาแก่คือเป็นตถาตา พอเกิดแล้วก็เป็นตถาตาก็คือแก่ พอแก่แล้วก็เป็นอตมยตาคือเจ็บ เจ็บ เจ็บแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้แล้ว ก็ต้องตายคือสู่อนัตตา อย่างนั้นใช่ไหมครับ
เนี่ยแค่นี้เนี่ย ใช่ใช่อย่างเงี้ยอาจารย์เข้าใจอย่างนี้นะ
อ๋อ สุญญตา เราก็เกิดจากสุญญตา เกิดจากความว่าง
ไม่ใช่ เกิด เกิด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 ไอ้การเกิดเกิดมาจากความว่างเกิดมาจาก จะจะพูดพูดพูดอย่างหนึ่งอาจารย์นะพูดแบบแบบแบบเปรียบเทียบนะบอกสุญญตาเป็นความว่างเนี่ย ความว่างเนี่ยเราเกิดมาจากความว่างใช่ไม่ใช่
ครับ เราเกิดมาจากความว่าง ทีแรกไม่มีเรา เราก็เกิดมาจากความว่าง
อ่าเราเกิด ใช่ไม่ใช่
ใช่
โอเคใช่แล้วพอเกิดแล้วยังไงต่อ
เกิดแล้วก็มาแก่
แต่ทำไมถึงต้องแก่
เพราะเป็นตถาตา
อ่าเป็นเช่นนั้นเอง
เป็นเช่นนั้นเอง
อนัตตา อ่าแค่แค่นี้ขั้นที่ขั้นที่สองแล้วนะขั้นที่สองขั้นที่สามพอแก่แล้วยังไงต่อ
แก่แล้วก็มาเจ็บ
อ่าเจ็บเจ็บแล้วเวลาเจ็บเราพะงาบพะงาบเอาอะไรไปได้ไหม
ไม่ได้เลย
มันเป็นอธรรมจตา
เป็นอตมยตา
พอแก่แล้วพอพอเจ็บแล้วพอเจ็บแล้วสุดท้ายไปไหน
ก็ ก็ สู่อนัตตา คือความตาย
อ่าตาย อ่าก็กลับไปสู่ความว่างเหมือนเดิม
ครับท่าน
อ่าเราอยู่เราเกิดมาจากความว่าง แล้วเราอยู่กับความว่างและสุดท้ายเราก็กลับไปสู่ความว่าง ทุกอย่างว่างหมดสุญญตาก็ว่าง แต่ตตาอตมตาสุดท้ายก็ว่าง อนัตตาก็ว่างมองให้เห็นภาพนี้ชัดๆนี่คือการเตรียมตัวอย่างถูกวิธีและเตรียมพร้อม
ครับ
ที่จะสู้กับพายุลูกใหญ่
ครับ